ช่วยได้ไหมมาช่วยลงได้ไหม ดูกระลาด
โอ้ยเหี้ยอะไรสัตว์ไปดิไอ้จอกมาดิไอ้ยาไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
จะไปไหนมึงลงมาดิมึงลงมา
นี่แต่ว่ามีของโนหนึ่งไงเหี้ยจอดที่ไหน
มีของแต่ไม่มีปัญญาหรอ
แค่นี้หรอ
มีของ
แต่มีสมองไอ้โง่ วายออก
วิสุดท้ายวิสุดท้ายเตรียมเลย
มีใครได้ยินผมบ้างมีใครได้ยิน
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ห้า
ลงรถเว้ยลงรถแล้วล็อกรถด้วย
เอาไปเลย
เอามาเด้เอามาเด้
แม่ดีเหี้ย
เปิดเลยเปิดเลย
เอา เอาใครล่วงวะน่ะ
ตี
เชี่ยเราล่วงเราล่วงเยอะ
ไอ้เหี้ยทำไมมีแต่ของเขาวะ งับตีไป
ปล่อยโกปล่อยโกมามาเด็กสัตว์
เลย
เข้ามา
เอาชิบ
มานี่แน่
ร่วงเยอะ
สีม่วง
ใครเป็นใครวะเนี่ย
ขอแล้วกันเอ้ยเหี้ยว้าวเฮ้ย
เฮ้ยมันใครเป็นใครวะกูงงหมดแล้วเนี่ย
ไปดิเฮ้ยโดนกู
โทษโทษโทษ
เอาขอโทษ
สวยสวยสวย
เฮ้ย
ปล่อยนะ ขอขอขอ
ขอร้อย
ไอหนึ่ง
ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเหรอ
ล่วงหนึ่ง
เออเอา
ไอหนึ่ง
ไปหาน้ำจิ้มกินก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่าอย่าไปแขวกเขาเรามีตอนนี้เดี๋ยว
มามามานี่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 ไม่คุยมานี่
เขาเดี๋ยวเขาซ้อนเราได้
ไปเว้ยวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
ซ้ายเลยครับวิ่งซ้ายเลย ลุงอยู่ไหนอ่ะลุงมาอยู่กับผม ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
ไม้น้ำไม้น้ำผมไม้น้ำผมไม้น้ำผม
เป็นสองเข้าที่หลังเลยนะครับเป็นสองเข้าที่หลัง
เป็นสองเข้าที่หลังทุกคนเลยนะยกเว้นสนับ
แล้วเขาจะขับรถทำไมวะน่ะเดี๋ยวชน
ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
จริงๆมันควรไม่เข้ามามันห้ามเข้ามา
พอพออย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนินพอพอ
ช้างแม่งมั้งเอาเอาตรงข้างหน้าก่อนปล่อยแม่ง
รถชนแน่กูว่า
ยืนเกาะกลางยืนยืนเกาะกลาง
ถอด ถอดหน้ากากแล้วลงถอดหน้ากากแล้วโพล่า
ยังไงต่ออันนี้ยัง
ซีอยู่ไหนซีอยู่ไหน
เล่นบนซ้ายเล่นบนซ้ายอย่าอย่าอย่าเข้าไปหา
ด้วยใส่เสื้อกอดด้วยใส่เสื้อกอดด้วย
หนูอยู่นี่
โทษโทษทีผมไม่มีก่อนนะโทษทีผม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรผมไม่กินนะ
ทางขวาไปทางขวาไปทางขวา
พี่เป้
ระวัง
ถอดแล้ว
เราต้องมาขึ้นเนินอ่ะต้องมาขึ้นเนินฝั่งเนี้ยฝั่งขวาเนี่ย
ไม่ยอมเขาไม่ยอมลงเนินอ่ะเราไปไม่ได้ตอนเนี้ย
อ้อมเลยเราอ้อมไปฝั่งนู้นด้วยดิเราเราอ้อมมันได้ มันมาฝั่งนี้หมดแล้วขึ้นซ้ายไปเลย
ซ้ายหลุดซ้ายหลุดเล่นซ้ายเล่นซ้ายซ้ายหลุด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 เล่นซ้ายเลย
เอ้าแล้วขวาไม่ถมไม่ต่อโอ้โหมาหมดเลย
มามาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย
ขวาขึ้นมาสามสี่คน
ขึ้นไปขึ้นไป
ขวาดีกว่าซีซี
ได้เป้าใจเย็นนะใจเย็น
เราเล่นเล่นเราเล่นขวาดีกว่าซี
เราไปถอยลงมาก่อนถอยลงมาก่อนเนิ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 นถอยลงมาเล่น
เราเราเราเล่นขวาเราเล่นขวา
ใจเย็นใจเย็นค่อย
อย่าลบอย่าลบไปลงมาไปลงมา
ขวาขึ้นได้แล้ว
ว่าอีกแล้วว่า
ไปอ่ะเฮ้ยบอกว่าอย่าขึ้นไปเนินหนู
เฮ้ยขึ้นมาขวาดิขวาขึ้นได้แล้วฮัลโหล
ขึ้นขวาขึ้นขวาปีนรถปีนรถ
เฮ้ยอย่าไปนัวอย่าไปนัวคนเดียวอย่าไปนัว
ไปลุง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  ไปลุงไปลุง
ใครเข้า
วิ่งขึ้นไปอ่ะเมื่อกี้
ขึ้นซ้ายดิซ้ายขึ้นมาดิซ้ายขึ้นไปดิเอามันขึ้นไปดิรอลงนะซ้ายเอาอยู่บนรถ
ลงมาลงมาอยู่บนรถลงมาลงมา
กูจ่าล่อไปขวาแล้วทำไมไม่ขึ้นซ้ายนะเว้ย
อย่ารีบดิ
อย่าเล่นเนินเลย
เฉย ใครได้ยินผมปะเนี่ย
มาวินมาอยู่ห้องนี้
เขาหลุดเขาหลุดเขาหลุดเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยช้าไป
เมื่อกี้เนี่ยผมพาขึ้นขวาแล้วทำไมซ้ายไม่ขึ้นยืนบนรถทำไม ไม่งั้นเราก็ยึดไม่ได้ดิ
เราไม่ต้องดันเขาเราไม่ต้องดันเขา ไม่ต้องดันเขาให้เขาดันมาดิ เออเราอย่าหัวร้อนดิเฮ้ย
เตรียมนะเตรียมนะผมรอนะผมรอนะ
แต่ก็แตกอยู่ดีอ่ะ
ฟังฟังฟังผม
ขวาเข้ามาขวาเข้ามาขวาเข้ามาเห็นไหม
เข้าไปไม่ต้องเข้า
แต่เหม่อใครใครไม่นั่นเหม่อคนหนึ่งอ่ะ ผมไม่ได้เหม่อ
ซ้ายเตรียมขึ้นนะซ้ายเตรียมขึ้นขวามาหาผมสามสี่คน
ใครใครแอบขึ้นขวาได้ขึ้นไปเลยน่ะมีคนนึงหลุดไปคนนึงอ่ะ
ซ้ายขึ้นดิซ้ายขึ้นมาดิซ้ายขึ้นไปดิซ้ายขึ้นไปดิ
ขึ้นซ้าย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 
ซ้ายขึ้นเลย
มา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 ซ้ายเล่นได้ ขวาเข้าได้เลยครับขวาสูงกว่าเล่นเลยเล่นเลยใครอยู่ขวา
ขวาขึ้นหน่อย
ขับรถไปมาวะเนี่ย
ใช้ไม้
ใช้ไม้เข่าใช้ไม้เลย
ตามมาหน่อย ขวาตามมา
สวยสวย
อย่าลุมกันอย่าลุมกัน
ปล่อยปล่อยที่ที่ทีละคน
สวย
หน่อย
ตัดหน่อยตัดหน่อยตัดหน่อย ตัดหน่อยตัดหน่อยตัดหน่อย
ไอ้โต๊ะโต๊ะ
แตกสอง ลุงถอยลุง
ไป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 
ลุงยาวลุงสวย ปล่อยปล่อยปล่อยเล่นเล่น
ระวังตกหลุมระวังตกหลุม
เอ้าเฮียมีหลุมด้วยเนี่ย
คือรถไม้หมดคือรถไม้หมด
ฝั่งฝั่งโนว่าพร้อมไหมฝั่งโนว่าพร้อมไหมตอนนี้มีนีออนแล้วก็ผม
คือรถให้หมดครับฝั่งผมอ่ะ
อยู่ครับ
ผมอยู่ฝั่งสอนอกับแมวนะ
ลงลงแล้วใส่เลยนะ ฝั่งเราเนี่ยหนึ่ง สอง ไปไปไป
นีออนลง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 ลงลงลงนีออนลง
ฝั่งสอนอลง
ลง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 
ฝั่งสอนอลงฝั่งสอนอลง
เราคือฝั่งสอนอใช่ไหม
ใช่ฝั่งสอนอ เอาเลยเอาเลย
มามามาสวยแล้ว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 
ข้างหลัง
วางเนิน
หนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไม่ไม่ต้องขึ้นเลยนะรอรอรอ
สวยสวย
เอา
ไอ้เหี้ยเขาไม่เข้ามาเลยวะ
ตามมั่งนี่ลองดูของดูของของผม
แล้วใครไปนอนอยู่บนหลังคาวะ
ไม่ไง
ถ้าเขาไม่เข้าเราเข้าไปบุกเลย
เล่นเล่นอ้อมซ้ายมาดิมามาอ้อมซ้ายมา
เฮ้ยเออเราคนเยอะกว่าเราต้องเล่นให้เขาหน่อยได้ไหมให้เกียรติเขาหน่อย
พับจอไปเลยพับจอไปเลย
ซ้ายมาบีบซ้ายมาบีบซ้ายมาบีบซ้ายมา ซ้ายบีบซ้ายมาเลยบีบซ้ายมาเลยไม่เข้าเราบีบซ้ายเลย เพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าบีบซ้ายก่อนบีบซ้ายก่อน
อย่าเพิ่งเข้า
ขอรอนะ
คาลงเลยครับบนหลังคาลงเลย
ดีครับดีดีครับดี
ขวาขยับเข้ามาอีกขวาเข้ามาอีกขวาเข้ามาอีก
คาลงเลย
ขอเข้าขอเข้าขอเข้า
ทำไมเราน้อยจังอะฮัลโหล
เฮ้ยออกไม้หมดเลย
เข้าเลยเข้าเลย
เอาใครใครแม่งล่วงรั้ววะ
เอาไม้เยอะไหมถ้าไม้เยอะเปิดได้เลยนะ
ร้อยอีโมสวย
สวยเล่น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 
เอาเอา
ใครสะดุดตกอ่ะ
แต่ว่าใจเย็น มันหล่นไม่ใช่แต่ว่าแต่ว่าหล่น
แล้ว เอาแล้ว
ไอเต้แตก
อ้อมพวกเราอ้อมพวกเราอ้อม
มาลุงลุงมาลุกข้ามมาเลยลุกข้ามมาเลยลุกข้ามมาข้ามมา เอาเลยขวาชนแล้วขวาชนแล้วเล่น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 
อุ้ยขอโทษ
เฮ้ยเข้าไปช่วยเพื่อนดิวิ่งโคตรเยอะเลยพวกเราอ่ะเข้าไปช่วยเพื่อน
วาร์ป
พี่โทษโทษ
ไปเพิ่มไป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 
สวยสวย
ไปผมดิ
เอาเอาโคราชเต่าต่อยเอาเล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 ย
ไป
สวยสวยสวย
เงาเงาเงาหลังๆเลย
เอาแล้วไหนใครบอกว่าจะไม่ให้ล้มเลยวะฝั่งเราอะ
ว่าเอาเนาะว่าเอาเนาะ
เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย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 ตายหมดเว้ยเอาหน่อยเว้ย ลงแล้วลงอีกเว้ยลงแล้วลงอีกเว้ย ลงแล้วลงอีกเว้ย
ช่วยได้ไหมมาช่วยลุงได้ไหม ดูกระลาด
ใส่ชุดแล้วลงรถ
เป็นไรอ่ะ
กลาง
กลางกระลาดกลาง
ลุงโดนเหรอ
ลงลงขี่มา
ลุง
เอามาเส้นนอกเมืองหน่อย
ไปไหน
มันบัมลุงเหรอ
เออ
ไปช่วยคนโดนปล้นครับ คนในแก๊งโดนปล้นครับตอนนี้
อยู่ตรงไหนแล้วลุงบอย
ตึกแดง
ใครปล้นอ่ะ
ลากออกมาลงลากออกมาเมืองลากมานอกเมือง
ลากออกมาเส้นอันนี้เลย
สูส้มครับสุดหล่อ
ขึ้นไปไหมลุง
ลุงรอหน้ากระลาดเลยลงมาลงมารอหน้ากระลาดเลยลุง
แดงชั้นบน
บอยอยู่ไหนแล้วลุงบอยลุงบอยส่งข่าวตลอด
ตึกแดงตึกแดง บนสุดดาดฟ้า
เอ๊ะขึ้นไปเลยครับ
บอกว่าน่าจะได้พ่วงดูอยากทรงแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ควบสอง
น่าจะโดนอ่ะ
ไอ้คนไรสัตว์ไปดิ คนเหี้ยอะไรสัตว์ไปดิไอ้จอกมาดิไอ้ยาไอ้เหี้ยคน
เหี้ยอะไร
จะไปไหนมึงลงมาดิมึงลงมา ยังเก่งอยู่เลย
พวกมึงห้าวเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอไอ้
นี่แต่ว่ามีของโนหนึ่งไงไอ้เหี้ยจ่อที่
มีของแต่ไม่มีปัญญาเหรอ
แค่นี้เหรอ
มีของ
แต่มีสมองไอ้โง่ วายออก
เฮ้ยมันเดี๋ยวมันลากเดี๋ยวมันพ่วง story
ปล่อยปล่อยปล่อย
เดี๋ยวมันพ่วง story
เงินแดงหกพันว่ะน้องๆว่าไงวะ
เฮ้ยได้หกพันว่ะ
ขโมยดิขโมยเลย เฮ้ยระหว่างรอเพื่อนเราไปหาหมอด้วยดิ
อ๋ออิ่มเลยครับศพนี้อิ่มเลยโคตรโง่บอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเด้งศพหน่อยใครว่าเด้งศพหน่อย
ปนกูจะครบพกของอย่างเยอะนะครับไอ้กระจอกจำใส่หัวไว้นะโดนหนึ่งที่อะไร
เฮ้ยคนนี้เอารถมาป่ะวันเนี่ยใครวะเนี่ยไอ้ลาเต้ป่ะ
มาเอารถโอ้โหผมล็อกกันดิพี่ขึ้นนีออนได้ไหม
ไปเริ่มไปเริ่มเดี๋ยวตำรวจมา
พี่มาขับเลย
ตำรวจมา
เฮ้ยเดี๋ยวผมขับเองก็ได้
พี่เป็นคนอุ้มพี่พี่เป็นคนอุ้มหมอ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 
ครับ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 แป๊บนึงครับ
เฮ้ยระวังเพื่อนเราดิระวังเพื่อนเราด้วย
พังแล้วลงดิพังแล้วลง
มันพังแล้วพังแล้วพังแล้ว
ยัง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 
ยังยังขับ
ยัง
ยังขับต่อได้เฮ้ยมันจะเฮ้ยเฮ้ยมันจะพาเข้า safe zone ระวังมันจะพาเข้า safe zone
สวยสวยพอพอพอล็อกไว้เลยล็อกไว้เลยล็อกไว้เลย
ระวังมันพาเข้า safe zone นะบอกก่อนไอ้พวกนี้มันเหลี่ยม
เฮ้ยแล้วทำไมไม่ลงอ่ะเมื่อกี้ยังบอกให้รถพังไม่ลงอ่ะลงมาดิ
ลงดิ
อันนี้อยู่ไหนอันนี้มึงล็อกรถมึงดิ
เมื่อกี้ยังบอกให้ลงอยู่เลย
ลงมาดิครับ
ลงมา
ไม่ลงเผารถนะเว้ย
ไปซื้อน้ำมันมา
เอาเฮ้ย
ไม่ได้พอไม่ได้
เฮ้ยมึงลงมาดิมึงอย่าเอ๋อดิสัตว์มึงไม่ใช่หรอให้ต้นตีน
ลงดิสัตว์ลงดิ
น้องอยู่โรงพยาบาล
เฮ้ยดูดูอ๋อเหรอดูด้วยนะอย่าอย่า
มึงมึงมาสะพานต่อนอน
อย่าให้มันพาไป safe zone
แล้วมึงไม่ลงได้ไงน่ะ
อ่าแล้วเมื่อกี้ยังบอกให้ลงเลย
ลงมา
เป็นเชี่ยอะไรกับลุงกูเป็นเชี่ยอะไรกับลุงกูมึงเอ๋อเปล่า
มึงลงมา
มึงลงดิมึงมึงนักเลงแล้วมึงให้จริงเอาให้จริงลงมา
เอาแล้วมันสุดนี่มึงเอาแล้วมันสุด
ลงมาเลยครับ
ลงมา
ใช้กระแสจิตคุยกับเพื่อนมึงอยู่เหรอหายส้นตีน
ทำไมไม่พูดอ่ะมีเสียงเหรอมีเสียงหน่อยดิมีเสียงหน่อยเมื่อกี้มึงบอกให้กูลดลงเลยกูพังแล้วกูก็ลงไงทำไมมึงไม่ลงอ่ะลงมา
มันมามันมาคนหนึ่ง
มีข้างหลังสองคันนะ
ลงมาให้ไว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดไม่เมื่อกี้ใครพูด
ลงไม่ได้ไม่ได้
ฮัลโหลเมื่อกี้ใครพูดว่าลูกลูก
ไม่ได้ประเทศนี้เขาห้ามห้ามประประเทศนี้เขาห้ามเผารถถ้าเผารถบนใบเหลืองเลย
แล้วแล้วเมื่อกี้มีใครพูดลูกลูกลูกตุ๊ดป่ะกูคุยอยู่กับใครวะ
เอาง่ายคือลงรถไม่เป็น
ลงไม่ลง
ฮัลโหลมีใครได้ยินป่ะ
อันนี้ใครแดงๆอ่ะ
แดงๆพวกมันพวกมัน
มีของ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 
พวกมันพวกมัน
เอามันดิ
ผมอยู่โรงพยาบาลผมอยู่โรงพยาบาลล็อกรถไม่ได้
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
เฮ้ยมันจะพาเข้า safe zone มันจะพาเข้า safe zone ฮัลโหล
ฮัลโหลเล่นเล่นใจเย็นหน่อยดิมันคือ safe zone เว้ย
เล่นใจเย็น
ก่อนก่อนก่อนคันนั้นปล่อยมันเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ใช่มันไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อน
ปล่อย
นี่ก่อน
อันนี้ผมมารับอันนี้
ไม่ฟังด้วย
มันจะไปแจ้งความฮัลโหล
ลงมา
เอ้ผมผมมาแล้วอันนี้
เอาไปเหลืองเลยเล่นใบแม่งเลยดีกว่า
ไม่ต้องมารับผมผมเติมเลือด
ไปไปมันไปแจ้งความแล้วไปคือรถ
โน้ไม่ต้องรับผมผมเติมเลือด
เดี๋ยวเราถ่ายถ่ายรูปก่อนรถพัง
มันฉีดยาได้เลยไม่ใช่หรอ
ฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้หมอฉีดหมอบอก
ไม่ไม่มันมันมันรถพังแล้วมันไม่ลงเดี๋ยว
ตอนนี้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูป
นานแล้วด้วยไอ้เหี้ย
เล่นเลยเล่นเลย
รออยู่หน้าโรงพยาบาลเลย
อย่าอย่าไปเล่นใน safe นะมันเล่นใบพวกที่มันเหลือ
ไปตีมันใน safe zone นะ
เฮ้ยนะมันมามันมานะมันตายแล้วมันมาได้ไงนี่
ตายแล้วก็แม่ cooldown ด้วย
อยู่เรียกอะไรกันอยู่เรียกอะไรกัน
ตายแล้ว
เห็นป่ะตายตายแล้วแม่ cooldown ด้วย
เออมันไม่มี cooldown เหรอวะเหรอ
ทำได้นะสมองดีนะเราอ่ะ
เพื่อนยังไม่จับโทรศัพท์สัก
มันคุยวอมันคุยวออยู่
มันมันมันผิดตั้งแต่มันไม่ลงแล้วพวกเหี้ยนี่มันก็เล่นไม่ได้แล้วมันไม่ลงแล้วมันมันไม่มีติดบอกแล้ว
ลงหัวเลยลงหัวเลย
เจ๊น่าจะกลัวๆอยู่
บอกลงหัวเลย
ลงหัวเลยบอกว่ารถคันสีชมพูอ่ะจำความจำได้
ไม่ไม่มันจะมันจะเนียนแบบว่า
เต็มแล้ว
ไอไอคันที่มีชีวิตอยู่วอบอกไงแต่ตามจริงอ่ะมันไม่มีชีวิตอยู่แล้วรถมันพังตั้งนานแล้ว
ใช่
ไอ้เหี้ยไม่ยอมลงไอ้ตัด
ยาอ่อนเดี๋ยวผมไปเอาไปเอง
ลงหัวเลย
อย่าพยายามเข้าไปเล่นใน safe zone นะมันเหลี่ยมนะบอกก่อน
เล่ข้างนอกหน่อยเล่ข้างนอกหน่อย
ด่าเด้อ
ไอ้พวกนี้มันเล่นมันเล่นเล่นกดเดียวอ่ะ
ถ้าจะเล่นให้ใจใจหน่อยน้องไอ้ตัดไม่ใช่อยู่แต่ในในรถแย่ไอ้เหี้ยให้ใจหน่อยเล่นเล่นให้เหมือนตอนเป็นพวกเยอะหน่อยให้ใจหน่อย
ไม่งั้นน่ะไม่งั้นน่ะเอารถออกแล้วกระแทกจนกว่ามันจะตายก็ได้
มันไม่ตาย
เอาให้ใจหน่อย
ตายตาย
ตายหรอกไม่ตายหรอก
ไม่ตายไม่ตายลุงไม่ตาย
อย่าเผา
อย่า
อย่าเผานะอย่าเผานะ
ไม่เผาไม่
ไอ้เหี้ยอย่างเบื่อเลยวะแม่งโคตรขี้ขาดเลยวะ
แม่งแบบเหมือนเหมือนตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูพูดไม่ถูกไอ้สัตว์
พอจนมุมก็เล่นไป
กล้าเล่นกล้าเล่นแต่ไม่กล้ารับมันเป็นต้นตีนอะไรวะกูถาม
พอพอจนมุมก็เล่นไปงง
ไอ้เหี้ยแก๊งแม่งแม่งมันกระจอกจริงว่ะแม่ง
โอ้เดี๋ยวชื่อหมดแก๊งมีของ
โอ้มีของ
มีของเหรอมีของเหี้ยอยู่ในตีนไอ้
ทำไมมึงโง่วะมึงกระจอกอะไรขนาดนี้มึงไม่กล้าหรอ
ตลกตลกให้มันจบจบไปดีกว่าไปไปลงลงมา
ครับตามตามกฎจริงๆพี่ชายต้องลงนะครับพี่ชาย
จริงๆต้องลงแล้วเนี่ย
ควรช่วยลงได้ไหมจะได้จบ
เพราะคุณบอกให้ผมลงผมก็ลงตามที่คุณต้องการแล้วไง
พี่ชายพี่ชายมีของครับรบกวนหน่อยครับ
แล้วทำไมคุณถึงไม่ลงอ่ะคุณทำไมถึงไม่เล่นตามบท
ผมก็ลงตามที่คุณบอกแล้วไงลงแต่ผมไปขึ้นรถเพื่อนคุณเนี่ย
มันต้องลงนะพี่ชายอ่ะลงเอาลง
อ่าตมหนีกูมีโกโปรจบไปแยกแยกย้าย
ไม่ได้กมเอ้ยมันยังไม่ได้ตมมันยังไม่ได้ตม
เหรอไปไหนอ่ะ
นู่นนู่นมันวาร์ปอยู่
ปล่อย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 
ตายตายอย่าปล้นใน safe zone นะอย่าปล้น
อย่าปล้นใน safe
อย่าอย่าอย่าปล้นใน safe zone นะ
หนีเข้า safe zone ได้ไงอ่ะ
มันหนีเข้า safe zone ได้แต่ว่ามัน
ไม่ไม่มันต่อเนื่องมันต่อเนื่อง
แต่แต่ห้ามปล้นใน safe zone
อันนี้อันนี้อยู่ข้างนอกอยู่ฟังฟัง
ก็ไม่ลงกระจอกเลย
อยู่ข้างนอก ข้างนอกอยู่
ไม่ไม่เราอยู่นอกวงเราอยู่นอกวงปล้นเลย
มึงพวกมึงก็ไม่ต้องอะไรหรอกไอ้กระจอก
สว่าง
อยู่นอกวงพอดีถ่ายรูปไว้
ทำเพื่ออะไรวะงงว่ะ
มึงอย่ามาห้าวกับลุงกูแค่นั้นแหละส้นตีน
เออทีหลังไปอ่านกฎข้อที่สามร้อยหกสิบสองย่อหน้าที่สามเลยนะ
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โง่ไอ้เหี้ยนั่งบนรถเหี้ยอะไรจนเพื่อนรอรอเพื่อนมาเหรอไอ้ส้นตีนมึงรอเพื่อนมาเหรอมึงนั่งบนรถอ่ะไอ้เหี้ย
ไปเราไปสองเรา
แล้วก็แล้วก็ไปหายากินดีนะความจำดีอ่ะไอ้เหี้ย
ฟังกูนะไอ้โง่
แม่งจะเป็นซอมบี้อยู่แล้วตายแล้วมาเล่นต่อเนี่ยงง
เออไอ้เหี้ยมึงเพิ่งตายไอ้สัตว์มึง
บ้าเปล่ามึงความจำแล้วมึงขับมาดูพวกกูได้อะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เท่หรอก
หมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
ไปลุกขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปไปเว้ย
พอพอถอยเลยถอยเลยออก